โอ้ยสรุปแล้วว่าอาทิตย์นี้นะจ๊ะอาทิตย์นี้ บ่ได้ไปหายายอีกแล้วพี่น้องจ้ารู้สึกเศร้ามากเลยเพราะบ่คิดว่า ธุระตัวนี้สิใช้เวลาถึง 2-3 อาทิตย์จังซี่นะจ๊ะ
วันนี้ก็มาทำห้องให้ สวยดี กินก๋วยเตี๋ยวยามเช้า มีอะไรในนั้น
พริกน้ำ
เมืองไทยก็มีอย่างนี้แหละ ได้ไหม
อันนี้เหรอ
อันนี้เลือด เลือด เดี๋ยวเอาให้แม่
Mamma, är det här lever? Det är lever.
บลูเน่บลู กาทานทาชินไหม
โตเร็วจังเลย
<laughs> มากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอน้ำเปล่า อ๋อ เอาแบบนี้สองขวดค่ะ
ไม่มาเดี๋ยว vad ska du äta med då? Som kan bruka pinne.
เอาให้แม่เลือดอะเอาให้แม่ เออ
มันน่ากิน
ฮะ
กิน
เหรอ
Du måste äta upp.
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครกินเลย
ไม่มีใครกินเลือด กินเลือดแมทธิว
ไม่ทิ้งทิ้งทิ้งอะไร มีช่อง กินเองไหม
อร่อยไหม อร่อย มากินอีกไหม อันนี้แม่กินตั้งแต่แม่เป็นวัยรุ่นนะร้านเนี้ย ตั้งแต่แม่
วัยรุ่น
วัยรุ่น ยังกลับมากินเหมือนเดิมอร่อย อร่อยไหมพ่อ
อร่อยมาก
คุณอเล็กอร่อยไหม อิ่มไหม อิ่ม
ไม่
<laughs> ปลา
อืม
ฮะ
Jag trodde att det här var så här, det är fan lite på natten.
เฮ้
Kolla där, kolla där.
เลย
Ja, jag trodde att det var liksom någonting.
ไปตรงสะพานนู้น เดินไปลูก
Fett, fett.
ไปเดิน
Där är de.
สวยมากนี่นี่นี่ โอ้โหสระตรงนั้นน่ะคือจะมีปลาเยอะอ่ะเธอ เออ ดู นี่ทุกคน บรรยากาศ นี่ อืม
สวยมากทุกคน
ฮะ
สวยมาก
สวยมาก เออ สวยมาก สวยมาก ดูทุกคน กระต่าย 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 สวยมากลูก ใช่ไหม แนท
Kolla.
ทำไมอ่ะ
You see, Thai mosquito is big.
Jag tar bort delfiner.
ไอ้นี่เหรอ ยุงกัดเหรอ
Yeah. Oh, big one.
โอ้โห
Like this, I think.
อือฮึ เออ ไม่เป็นไร
She got take photo.
สวย กระต่าย อืม น่ารักเนาะ
ครับ
หลายตัว
กุ้งแช่น้ำปลาไหมที่รัก
เดี๋ยวนะ
ที่นี่กุ้งแช่น้ำปลาอร่อย กินเป็นอยู่บ่
กินของ กินของฝาก นี่ของฝากมา
โอ้ยขอบคุณค่ะที่รัก
อันนี้ของมึงแหละขังเทิงนั้น <laughs> กับช็อกโกแลต
มีลิปสติกด้วย
มาเรื่อย
ปลาวางตรงนั้นที่หนึ่งวางตรงนี้ที่หนึ่ง
Ouais.
ตรงกลาง
ๆปลาลูก
ให้ลูกชายแกะให้นะปลา
เออ
ลูกชายแกะเป็น
ดู โอ้โหน่ากินมากทุกคน
ฮะ กูไม่รู้ทำ
ค่ะ
จริงเหรอ
ต้มยำดู นะ
ตามผัวกูไปแล้ว
อ้าว ไหนว่าตักให้น้องไง
Jag kan inte göra det. Jag är precis på mig.
อ๋อ
Ja, du får ta.
บรบร
Det är kanske boring.
ดูแลน้อง
The first dish I always order when I come to Thailand.
Man är พริกขี้หนู
Kapao.
ฮะ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูใช่
Ja, visst.
First time I
Jag vet allt, mamma.
ปลาก็อร่อยนะแก เขากินไหม
Nej.
ต้องเกาะแกะดีๆไม่ให้โดนก้าง
Vi er
เอาลูก
ให้เราทำให้ไหม
แม่เอาบ่
อืม
เอาบ่
เอาอะไรอ่ะ
ต้มยำ
เอาครับ ได้ครับเอาเลย ตักเลยลูกเอาส้อมจิ้มด้วย เอาส้อมจิ้มเอาส้อมด้วย Bruker begge to her. Så ja.
Immer Marcel und dann so mal weg.
ทานข้าวกับเพื่อนนะคะ
Achso, da.
อันนี้อ๋อแกงหอยขมเหรอเออแกงคั่วใช่ไหมหอย
เออแกงคั่วก็เอาไปฝั่งโน้นแหละ
เออ
ฝรั่งไม่กินหรอกแกงคั่ว
โอ้โหดู ทุกคน
This is some yellow curry, one of my favorite.
เอาปีกไก่ใช่ไหมคะ
มีที่วางไหม
ปีกไก่เดี๋ยวให้ครับอะไร
เอาก็ du skal ha med
พอแล้วครับ เดี๋ยวแม่เอาเองครับ
เอาได้
บริการแม่ แม่ไปใส่กับแม่กับเฮ็ดงานน้ำไง
Hva skal du ha riser da?
Ris, jeg tar lite grann her, eller nei. Det går bra. Jeg ville smake litt etter litt.
แม่
Det går bra. ใช่ไหม กุ้งแช่น้ำปลา
อย่าไปไหม
กินยังไง
เข้าปาก
ความสามารถเลย
มันเป็นซูชิกุ้งลูก ใส่ซอส ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ย
เผ็ดไหมพอเผ็ดวะสัน
โอ้
ลูกฉัน
นี่แม่จัดให้ใหม่ เก่งเก่งเก่ง
แม่สอนแม่แบบว่าเกินคาดมากอะมางวดเนี้ย
กินได้หมดเลย
ใช่
ผัดผัดไหม
ผัดมา
Lab. You know lab? Lab and let them make the ball and then fry it.
ตักให้แกตรงนั้นอะเออไม่มีก้าง
Und Gemüse?
Ja, Gemüse ist sehr wichtig.
ใช่
I try yesterday.
เอาไง
Yesterday I go Papung for some
ไม่ชอบ
Nein.
<laughs> This, not this one. I like that
อันนี้หอย
with the green, green, whatever is it in it. That one I like.
น้ำพริกหนุ่มชอบ
ชนแก้ว
อ้าวสู
ชนอันชนอันกุ้งแช่น้ำปลาและชนแก้วอะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย
เดี๋ยวมันใหญ่เกินอ่ะ กินยังไง
แอนแกมีความสามารถเว้ย
อืม
โสโมโห
อืม
มีความสามารถเด้อสู
อืมฉันก็เทลงเลยไง
แซ่บ
อืม อืม
จะกินทั้งหางเลยเหรอ แกไม่แกะหางเลยเหรอ
ดีๆกระหางมันอยู่นี่
โอ้โอ้โอ้
อืม
อร่อย
อร่อยเนาะน้ำจิ้มเขาโอเคเลย หยิบไปหมดเลย Litt etter litt.
Nå skal ikke vi vente lenger.
Litt etter litt. Nei, hun var på เดินไปตรงนู้นอีกแต่แม่ไม่เห็น เออ ให้อาหารปลา ให้ไปเลย litt etter litt ลูก
เฮ้ย
อืม โอ้โห ตรงนี้ดู มันไปตรงนู้นหมดเนี่ยลูก <laughs> วานอยู่ตรงนี้นะลูก วานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันมากิน เออ นู่นนู่นเห็นไหม มันมาแล้ว ทำอะไรลูก ใช่ โอ้สีเหลืองสวย
Alla kommer nu.
ใช่
Nu kommer de också.
ดู สวยมากเลย โอ้ โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ให้มันลูกให้มัน
อ๋อตอนนี้ต้องถ่ายรูป
หมดยัง โอ้อเล็กยังไม่ได้ให้มันเลยลูก สวยมากดู กินอาหาร บรรยากาศ เยอะเดินฟ้าดิ
Va? Har du hört? Ja. Kan jag få lite?
เย็นประวันรัก อะไรเนี่ย
กูว่าแล้วเชียว โอ๊ย
มันอร่อยนะ
เสร็จผัวกูเสร็จผัวกู
อยากบอก
อันสีดำมันอร่อย
อันนั้นสีดำอร่อยมากเลย
ไม่
มันไม่อร่อย
อ๋อไม่อร่อยอ่ะสีดำอยู่เอาไป สีดำอยู่เอาไป
ไม่ใช่ไอตัวเรียวๆอ่ะเผื่อแกชอบ
โอ้ยขอบใจมากเพื่อนรัก
สีส้มกับสีชมพูกับสีเหลืองอร่อยมาก
ของ
อ๋อเหรอ สีส้มสีชมพูสีเหลือง
มันเป็นผลไม้
สีส้ม
สีชมพู
สีชมพู แล้วก็สีเหลือง อร่อยมาก
มันเหมือนสุกัสนั่นแหละเมียนชิม
ชิมเขาบอกมันอร่อยมาก เอาไปทั้งสามสี เอาไปชิม
Oh, Dankeschön.
เย้ น่ารักน่ารัก
อันนั้นเป็นลิปกลอสน่ะ
ลิปกลอสใช่ไหม
เออ เธอไม่สีแดงอยู่แล้ว
Okay, this is not have to hide.
อ่ะ นี่อันนี้สามีบอกไม่ขโมย
เออเออ
อันนี้เนี่ยต้องหาที่ไว้นะเนี่ย
รู้ได้ไงเผื่อตื่นมาทาตอนกลางคืน
สามีจะต้องมาขโมยแน่ๆเลย
เออ
ขอบใจเพื่อน love
ไม่เป็นไร ดู ทุกคน บ้านหลังนี้หลังนี้หลังนี้เป็นคาราโอเกะหมดเลย เป็นห้องใครห้องมันเหรอเธอ เอ้ย ป๊าด แกเคยไป อะไรอ่ะ อ๋อ
ทักทายทุกคน โอ้ยมื้อนี้เพิ่งเฮ็ดธุระแล้วจ้ะ เพิ่งไปเฮ็ดธุระแล้วก็คือไปแต่เช้าจ้ะทุกคนประมาณ2ชั่วโมงธุระแล้วแล้วสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะตัวที่เฮ็ดมื้อวานน่ะจ้ะยังบ่แล้วจ้ะประมาณ3อาทิตย์นะจ้ะจังสิแล้ว คิดเบิ่ง <laughs> โอ้ยสรุปแล้วว่าอาทิตย์นี้นะจ้ะอาทิตย์นี้ บ่ได้ไปหายายอีกแล้วพี่น้องจ้ารู้สึกเศร้ามากเลยเพราะบ่คิดว่า ธุระตัวนี้สิใช้เวลาถึง 2-3 อาทิตย์จังซี่นะจ๊ะเมื่อวานนี้แล่นประมาณ6รอบโดยเอกสารอีหยังต่างๆเนาะจ๊ะ6รอบพี่น้องตอนแรกนะไปถามเขาว่าเราต้องใส่เอกสารอีหยังเนาะจ๊ะ เพราะอันเฮาย้านแต่ว่าอันพอไปถึงเราต้องการนั่นต้องการนี่ต้องการนี่ก็เลยเข้าไปถามก่อนว่า ต้องการเอกสารอีหยังแน่ข่อยสิเฮ็ดแบบข่อยสิเฮ็ดอันธุรกรรมนี่ข่อยสิใช้ เอกสารอีหยังแน่เข้าไปถามเขาก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้ว <laughs> พ่อเพิ่นบอกให้เขียนให้เลยเด้อว่าสิใช้อีหยังจังซี่นะจ๊ะเสร็จแล้วก็มาเอา <laughs> มาเตรียมเอกสารว่าเราต้องการอีหยังเพิ่มจังซี่นะจ๊ะนั่นล่ะก็เลย เล่นไปเล่นมา6รอบก็ยังอันบ่แล้วนะหมายถึงว่ามื้อเดียวบ่แล้วจังซี่นะจ๊ะก็ต้องท่าภายในวันศุกร์นี้ต้องท่าเขาตอบรับมาว่าเขาสิตอบรับบ่เนาะพี่น้องหั่นล่ะก็ต้องกลับไปอีกเทื่อนึงเสร็จแล้วก็ต้องท่าอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์รวมแล้ว ธุรกรรมนี้เฮ็ดอยู่ประมาณ3อาทิตย์จ้ะพี่น้องก็เลย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็สิท่าให้เขาตอบกลับมานะจ๊ะว่าเขาสิตอบกลับมามื้อใดเขาสิแต่เขาก็พูดคร่าวๆว่าสิเป็นวันศุกร์นี้เนาะจ๊ะทุกคนข่อยก็เลยบ่สามารถที่สิเดินทางไป สุรินทร์ได้ในอาทิตย์นี้นั่นล่ะพี่น้องก็เลยต้องท่าจ้ะ เสร็จแล้วมื้อเช้านี่ไปเฮ็ดธุรกรรมอื่น อีกเนาะจ้ะก็เลยอันไปตั้งแต่เช้า เฮ็ดประมาณ2ชั่วโมงจ้ะอันเนี้ยก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะนั่นล่ะทุกคนก็เลยต้องท่าเวลาเนาะพี่น้องหั่นล่ะก็มื้อคืนนี้ไป <laughs> อัน นัดหมู่เนาะหมู่มาจากเยอรมันพี่น้องหมู่มาจากเยอรมันข่อยบ่ค่อยได้ถ่ายหลายเนาะพี่น้องข่อยบ่ค่อยได้ถ่ายหลายเพราะว่าอันเขาอัน มีฝรั่งนำจังซี่นะจ๊ะเป็นแฟนของหมู่จังซี่นะข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายหลายเนาะจ๊ะอันหมู่ธิดารัตน์เป็นหมู่อันสมัยเด็กน้อย อันอยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วก็ อยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วก็ เรียนหนังสือนำกัน ใหญ่ พอเป็นวัยรุ่นมาพ้อกันจังซี่นะจ๊ะก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันกินนอนอยู่นำกันจังซี่นะเพื่อนเพื่อนธิดารัตน์ได้แฟนคนเยอรมันเนาะจ๊ะส่วนเพื่อนไลลาที่ชุดดำนะจ๊ะเป็นเพื่อนสมัยวัยรุ่นนั่นล่ะก็เป็นเพื่อนนำกันนี่เลยจ้ะ เพิ่นมาเทื่อหลังหมายถึงว่าเฮาคบเทื่อหลังจังซี่นะจ๊ะ เพื่อนคนนี้นะ <laughs> ย้ายมาจากอัน ตอนนั้นเพิ่นอยู่อยุธยานะจ๊ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อยุธยาหั่นล่ะเพิ่นก็ มาเริ่มต้นชีวิตอันอยู่นี่เนาะจ้ะก็เลยแบบเพิ่นเทิงเฮ็ดงานโรงแรมเพิ่นเทิงเฮ็ดงานขายเพิ่นเทิงอีหยังหลายอย่างจ้ะนั่นล่ะส่วนข่อยน่ะอยู่นี่ก่อนเพิ่นจังซี่นะจ้ะข่อยเฮ็ดงานเป็นตัวแทนขายประกันแต่ข่อยเป็นตัวแทนซื่อๆข่อยยังบ่ได้ทันได้เป็นอันเป็นบ่ทันได้สอบเอาใบตัวแทนเนาะจ้ะขายประกันของข่อยนะแล้วข่อยเฮ็ดงานทำความสะอาด เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะพอข่าวๆสมัย เฮ็ดคลิปก่อนๆนู่นเนาะจ้ะ เฮ็ดงานทำความสะอาดให้บ้านฝรั่งเป็นหมู่ของ แฟนพี่สาวนะจ๊ะข่อย เฮ็ดงานทำความสะอาดบ้านฝรั่ง <laughs> เย็นๆค่ำๆมาอันข่อยไปเฮ็ดงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะจังซี่นะจ๊ะช่วงเป็นวัยรุ่นประมาณ10 18 17 18 19ประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคนนั่นล่ะข่อยอันมื้อนึงข่อยเฮ็ดงานสามอย่างนะจ๊ะแล้วเพื่อนไลลานี่เพิ่นก็มาอยู่นำนั่นล่ะเป็นที่มาของคำว่าเพื่อนเพื่อนในช่วงเวลาหนึ่งที่ อันไลลาบ่ทันได้มีงานจังซี่อัน ตกลงสิเฮ็ดอีงานอีหยังจังซี่นะจ๊ะพี่น้องช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เฮาก็เอาหมู่มาอยู่นำบัดนี้ก็ต่างคนต่างบ่เงินมันบ่พอนะจ๊ะทุกคนมื้อแน่ก็ได้ต้มมาม่าสู่กันกินนั่นล่ะทุกคนจ้าเรื่องของเรื่องมันก็เลยแบบเป็นหมู่ฮักนั่นนะพี่น้องนั่นล่ะแล้วทุกมื้อนี้อันชีวิตเพิ่นดีดีเลยจ้ะไลลาส่วนเพื่อนเมียนเพิ่นก็อยู่เยอรมันจ้ะเพิ่นมาเที่ยวเนาะจ้ะไผที่บ่เห็นข่อยให้อันของขวัญของฝากอันหมู่ธิดารัตน์นี่ก็คือเพิ่นอยู่เมืองนอกคือเฮาจังซี่น่ะจ้ะก็เลยบ่ได้ให้นะก็เลยบ่ได้ให้อันของฝากจังซี่แล้วเพิ่นสิเดินทางกลับอันเยอรมัน อัน เพิ่นสิเดินทางกลับเยอรมันวันที่20นี่มั้งวันพุธนี่จ้ะก็เลยอันมื้อนี้อันมื้อคืนก็เลยไปพ้อกันเป็นมื้อแรกในรอบ16ปีที่ได้พ้อกันพี่น้องนั่นล่ะกับเพื่อนธิดารัตน์นั่นล่ะก็เป็นหมู่สองคนนี่เป็นหมู่ฮักตั้งแต่ น้อยๆจนแบบเป็นวัยรุ่นจนซุมื้อนี้ยังคบกันอยู่ก็คือแบบบ่ได้พ้อกันโดนปานใดก็ยังแบบต่อติดนะจ๊ะทุกคน คือมันบ่แม่นแบบว่าพอแยกกันไปแล้วเฮาแบบบ่มีความแบบว่าสิต่อบ่ติดอีหยังจั่งซี้ก็คือแบบคุยกันคือหมู่คือพวกทุกวันเลยอีหยังจั่งซี้นะจ๊ะ16 ปีกับเพื่อนธิดารัตน์จ้ะส่วนเพื่อนไลลานี่อันพ้อกันแน่ในช่วงที่เฮาเดินทางกลับไทยเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ไทยอยู่แล้วจั่งซี้นะจ๊ะเพิ่นก็มีแฟนคนเยอรมันคือกันเพิ่นก็มีธุรกิจอยู่ในเมืองไทยจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนทุกคนต่างมีแบบ ทุกคนน่ะถีบตัวเองจากที่เฮานั่งกินมาม่านำกันจั่งซี้นะจ๊ะจนทุกมื้อนี้โอ้ยหลายๆเขาสบายแฮงจ้ะทุกคนจ้ะส่วนเพื่อนเหมียนก็ตามชีวิตเมืองนอกที่เฮาอยู่พุ่นไผๆก็ฮู้เนาะจ้ะว่าเฮาก็เฮ็ดงานคือกันจั่งซี้น่ะเพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็เลี้ยงตัวเองของเพิ่นคือกันจั่งซี้จ้ะหั่นล่ะก็เว้าสู่กันฟังว่าอันเป็นหมู่ที่คบกันตั้งแต่ยาวนานแฮงพี่น้องร่วมทุกข์ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากินหัวเที่ยวอันเฮ็ดงานส่วนอันเพื่อนธิดารัตน์นี่เพิ่น ช่วงวัยรุ่นหรือว่าช่วงเด็กๆเพิ่นก็เพิ่นเรียนเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านน้าสาวเนาะจ้ะเพิ่นบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะข้อยก็แวะเวียนไปหาเวลาข้อยบ่ได้เฮ็ดงาน ทำความสะอาดให้อันเพราะว่าที่เฮ็ดบ้านทำความสะอาดให้ฝรั่งน่ะจ้ะมันก็อยู่ในที่กระเด็นที่เพื่อนธิดารัตน์อยู่นั่นแหละบ้านของฝรั่งน่ะข้อยก็พอเฮ็ดทำความสะอาดบ้านให้ฝรั่งเสร็จแล้วข้อยก็อ้าวแวะมาหาธิดารัตน์อยู่บ้านจั่งซี้ก็เม้ามอยอีหยังซุอย่างส่วนเป็นวัยรุ่นกันล่ะก็พากันไปร้องคาราโอเกะไปดื่มไปหยังแหน่ตามประสาวัยรุ่นช่วงนั้นจ้ะแต่ว่าข้อยน่ะเป็นคนเฮ็ดงานพี่น้องข้อยเป็นคนเฮ็ดงานก็คืออันมื้อใดที่มีสัมมนามื้อใดที่หัวหน้าพาไปสัมมนาอันตัวแทนประกันก็ไปกับเพื่อนธิดารัตน์นี่แหละจ้ะไปนำกันเนาะจ้ะต่างจังหวัดอีหยังไปนอนคืนไปนอนโรงแรมอยู่ไสหัวหน้าประกันเพิ่นก็เอาไปนำจั่งซี้น่ะจ้ะก็ไปเนาะจ้ะแล้วก็อันข้อยก็เฮ็ดทำความสะอาดบ้านให้ฝรั่งเนาะจ้ะก็อยู่ในการ์เด้นที่เพื่อนธิดาเพิ่นอยู่นั่นล่ะข้อยก็นั่นล่ะก็เลยได้เงินเดือน 4,000 ตอนนั้นเนาะเฉพาะทำความสะอาดแล้วข้อยก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟอีกจ้ะเด็กเสิร์ฟเป็น สมัยก่อนนี่มันเป็นร้านคาราโอเกะจ้ะแต่ว่าข่อย ข่อยบ่ได้เฮ็ดดนแต่ว่าข่อยก็เฮ็ด พอได้เงินเดือนจั่งซี้น่ะจ้ะ 2-3 เดือนประมาณนี้แหละที่ข่อยจำได้เนาะจ้ะก็ อันพอรู้สึกว่าตัวเองแพ้บุหรี่น่ะจ้ะแพ้บุหรี่ในร้านคาราโอเกะข่อยก็เลย ลาออกข่อยก็เลยบ่เฮ็ดจั่งซี้น่ะจ้ะทุกคนก็เลยแบบไปหาเสิร์ฟอีก <laughs> ร้านอาหารไปหาล้างถ้วย ไปหาล้างถ้วย มันเฉพาะร้านอาหารจีนที่มีทัวร์จีนลงนะจ๊ะข่อยก็ไปหาล้างถ้วยอยู่แถวพัทยาเหนือเมื่อก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยจ้ะก็คือแค่อันทัวร์มาลงปุ๊บกิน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 เฮาก็เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะเฮาก็ล้างบัดนี้ได้110 บาทเองจ้ะต่อมื้อต่อมื้อที่ทัวร์มาลงนะจ้ะคือแบบค่าแฮงแบบมันบ่คุ้มกับอันที่เฮาเหนื่อยเหมือนคนจีนมาลงทัวร์จังซี่เวลากินเพิ่นก็กินขี้ฮ้ายจังซี่นะจ๊ะข่อยก็เลยมื้อนั้นเฮ็ดข่อยเฮ็ดได้มื้อเดียวข่อยก็ออกจ้ะบ่แม่นว่าบ่ทนเด้อจ้ะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮาเหนื่อยกว่าที่เฮาได้แรงงานน่ะจ้ะค่าจ้างน่ะจ้ะก็เลย บ่เอาจ้ะอันนั้นก็เลยบ่เอาข่อยจับหลายอาชีพจ้ะทุกคนจับอย่าได้เงินอย่างละนิดละหน่อยก็เพื่อนไล่ล่าก็อยู่นำแต่ช่วงหนึ่งเพิ่นอยู่ได้แป๊บเดียวเด้จ้ะเพิ่นบ่ได้อยู่ดนกับข่อยจังซี่นะจ้ะกะเป็นช่วงจังหวะที่อยู่นำกันแล้วมีความสุขนะพี่น้องเขาเอิ้นว่าช่วงอันรวมทุกข์รวมสุขกับหมู่จังซี่นะจ๊ะ <laughs> นั่นล่ะทุกคนก็เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะว่าต้นปลายสาเหตุกับหมู่สองคนนี้มาจังใดจังซี่กะนั่นล่ะตามที่บอกนี่เลยจ้าทุกคนนั่นล่ะก็มื้อนี้ก็คิดว่าสิไป เลี้ยงส่งหมู่ธิดารัตน์ไปกลับเยอรมันเนาะจ้ะแต่เบิ่งว่าเพิ่นสิว่างบ่ก็คุยกันไว้ตั้งแต่มื้อคืนแล้วว่าเออสิว่างบ่ถ้าว่างก็บอกเฮาก็สิไปเลี้ยงส่งจังซี่นะจ้ะเพิ่นก็สิกลับเยอรมันเนาะคันว่าได้พ้อมื้อนี้ก็แสดงว่าอันเฮาได้พ้อกันสองเทื่อในเวลาเดียวในเวลาที่เดินทางมาประเทศไทยนี่นะจ๊ะทุกคนหั่นละ เนาะทุกคนก็ได้ฟัง ชีวิตพ่อคร่าวๆกับหมู่เนาะจ้ะทุกคนจ๋า